สวัสดีครับวันนี้ทีมงานโคราชโซล่าเซลล์นะครับผม ตอนนี้ก็ขึ้นในส่วนของชุด control แล้วนะครับผม ไฮบริด off-grid สิบเอ็ด กิโลวัตต์ สองชุดขนานเข้าหากันครับผม ตอนนี้ขึ้นอินเวอร์เตอร์แล้วนะครับผมตัวเซตอินเวอร์เตอร์กับตัว ตู้ combiner ดี ซี ครับผมตอนนี้ขึ้นเซตนี้เซตเรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้ขึ้น สวยงามเลยครับผม อันนี้ก็เดี๋ยวก็จะเหลือในส่วนของพวกมิเตอร์ไฟ แล้วก็ เอ ที เอส นะครับแล้วก็ หลายๆส่วนครับตู้ที่เป็น consumer เอ ซี ดี ซี ครับผม ดี ซี ตัวนี้ยังไม่ได้ยังไม่ได้ขึ้นนะครับ เราจัดจังหวะนะครับทีมงานกำลัง วางแบบนะครับจัดแบบจัดงานนะครับแล้วก็จะมีตัวแบตเตอรี่ครับตัวสำคัญเข้ามาอีกสามชุดนะครับ ก็ต้องจัด ตำแหน่งครับตำแหน่งงาน นะครับสวยงามเลยครับผมงานชุดนี้ ชุดใหญ่ๆเลยครับผมกับบ้านใหญ่ๆเลยหลังใหญ่ๆใช้ไฟแบบ คุ้มๆไปเลยครับ ใช้เต็มกำลังนะครับ เครื่องมืออุปกรณ์นะครับ อันนี้ของ แอล วี Top Sun นะครับผมสิบเอ็ดกิโลวัตต์ตัวนี้ตัวนี้ขนาดได้หกได้หกตัวนะครับอินเวอร์เตอร์ตัวนี้นะครับขนาดได้หกตัว นะครับเป็นระบบสี่สิบแปดโวลต์นะครับ แต่แต่ละตัวเนี่ยตัวอินเวอร์เตอร์สามารถรองรับแผงได้หนึ่งตัวนะครับรับแผงได้สี่ สี่ สี่แผงนะครับต่อสอง สอง string เข้ามานะครับวิ่งเข้าเข้าเข้ามาเลย string ละ ตัวด้วยตัวเดียวเนี่ย string ละสิบสองแผงก็เป็นยี่สิบสี่แผงหนึ่ง string นะครับแล้วก็เข้ามาอีก string หนึ่ง สามารถได้สี่สิบสี่แผงครับถ้าเกิดสองตัวนี้แปดสิบแผงได้ครับ เข้ามานะครับรองรับไฟได้นะครับ ขึ้นอยู่กับว่าความจำเป็นในการใช้งานครับแต่ทีนี้ของเราใช้แค่ยี่สิบสี่แผงนะครับสองชุด ตัวละสิบสองแผงครับยี่สิบสี่แผงก็เพียงพอครับผม เพราะว่ามันเป็นไฮบริดอันนี้จะใช้ไฟไม่ได้เยอะเพียงแต่ว่ามันมีบางช่วงจังหวะที่ใช้ไฟ peak ๆนะครับใช้แบตลิเธียมสองร้อยแอมป์หกก้อนนะครับชาร์จไฟ นะครับตัวนี้ก็ค่อนข้างดีเลยนะครับ ใช้ได้ใช้ได้แบบทนๆเลยครับผม นะครับท่านใดสนใจนะครับอยากจะได้งานสวยๆงานดีๆก็ติดต่อเราเข้ามาได้นะครับผมทีมงานโคราชโซล่าเซลล์ ศูนย์ เก้า สอง สอง หก สี่ แปด แปด หก สองครับผมขอบคุณครับ